วันนี้มาเจอกันกับน้องแหนมมา present งานสองตะกอสามตะกอไหมจุนไหมบ้าน ต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ พาไปดูว่าแต่ละแบบต่างกันยังไงนะคะ เริ่มเลยมาดูกันนะคะไหมบ้านต่างกันยังไงกับไหมจุนขอเริ่มที่ไหมบ้านสองตะกอก่อนเลยค่ะ ไหมบ้านสองตะกอเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีความต่างกันและมีเนื้อผ้าเป็นอย่างไรค่ะ มาดูกันค่ะไหมบ้านมีความคลาสสิกยังไงบ้างนะคะไหมบ้านสังเกตง่ายๆเลยค่ะจะมีขี้ไหมเล็กน้อยนะคะพี่ๆค่อยๆดูนะตัวนี้เห็นไหมคะมันจะมีขี้ไหมเล็กน้อยตามลายของผ้านะคะซึ่งตัวนี้ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะเป็นความคลาสสิกมากๆเพราะไหมบ้านจะมีงานสาวเส้นไหมด้วยมือค่ะจะมีขี้ไหมเล็กน้อยตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะซึ่งไม่ถือว่าเป็นตำหนินะสวยหนาไหมบ้านแนะนำนุ่งสดได้เลยค่ะรุ่นนี้จะนิยมนุ่งสดใช้หัวระซิ่มกันมากเลยค่ะไหมจูนเห็นแล้วไหมจูนสองตะกอค่ะดูสีนี้เลยแล้วกันเนาะไหมจุนสองตะกอเนื้อผ้าละเอียดมากค่ะรุ่นนี้จะเน้นความละเอียดและเรียบเงาสีสันจะสดใสแมทได้ทุกเฉดค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงค่ะ มาต่อกันด้วยตัวอย่างไหมจุนสองตะกอเส้นเล็กเนื้อผ้าเรียบเงาค่ะชิ้นนี้จะเน้นลวดลายผ้าที่ชัดเจนเนื้อผ้าจะค่อนข้างเรียบเงานะคะสองตะกอด้านในด้านนอกจะเฉดเดียวเลยนะคะพี่ๆสามารถเอาไปตัดสำเร็จจะเหมาะมากๆอัดกาวจะสวยพอดีพริ้วๆไม่ถึงกับหนาหนักใครที่ไม่ชอบหนามากๆแนะนำเป็นไหมจุนสองตะกอได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะตัวนี้ไหมสามตะกอค่ะเรามาดูกันนะคะไหมสามตะกอต่างกันยังไงกับไหมสองตะกอนะคะวิธีสังเกตง่ายๆเลยค่ะ ต่อกันเลยค่ะมาดูกันรายละเอียดไหมบ้านที่เป็นสามตะกอก็มีค่ะส่วนมากไหมบ้านสามตะกอนี่จะไม่ค่อยมีนะคะหายากเพราะว่าการที่ใช้ไหมบ้านมาทำเป็นงานสามตะกอค่อนข้างจะใช้รายละเอียดเยอะค่ะสังเกตง่ายๆแต่ผืนนี้มีหน้านางแถมนะคะไหมบ้านก็จะมีความขี้ไหมเล็กน้อยค่ะเนื้อผ้าจะค่อนข้างหนาค่ะพอมาอยู่ในงานสามตะกอก็จะเป็นหน้างานสองหน้าเหมือนกันเข้มและสว่างในสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะค่อนข้างมีราคาเพราะว่าการที่เอาไหมบ้านมาทำเป็นลวดลายนี้จะค่อนข้างยากค่ะเนื่องจากว่าเส้นไหมมีความใหญ่นะคะไม่ค่อยละเอียด แต่เมื่อได้ลวดลายมาสวยมากๆแล้วก็นุ่งสดได้เลยค่ะไหมจุนสามตะกอเนื้อผ้าละเอียดมากค่ะรุ่นนี้ไหมจุนสามตะกอเนื้อผ้าสังเกตง่ายๆเลยจะมีความเรียบเงาแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าต่างกันยังไงกับไหมบ้านค่ะ มาดูกันนะคะไหมจูนสามตะกอวิธีสังเกตง่ายๆเนื้อผ้าจะเรียบเงามีความละเอียดกริบเลยค่ะแล้วก็จะมีความเงาของเนื้อผ้าค่อนข้างมากค่ะถ้าเป็นไหมจูนสามตะกอนะคะแล้วก็ในและนอกสำคัญมากผ้าไหมสามตะกอสังเกตง่ายๆด้านนอกด้านในต้องเป็นสองสีค่ะ
ทีนี้เราก็ทราบกันแล้วนะคะว่าชอบแบบไห สนใจสไตล์ไหนก็สามารถเอ่อเลือกใช้ในแบบที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ ถ้าสนใจสาระดีๆแบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดถูกใจหน้าเพจ และกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แฟนเพจลำดวนไหมไทยทุกท่านค่ะ แล้วมาเจอสาระดีๆแบบนี้ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ